นี่นะครับบะหมี่จับกังสงขลานะครับ
ที่บะหมี่จับกัง
สงขลา
สงขลานะคะ นี่ ร้านทำแบบน่านั่งมากเลยนะ เอาของโบราณโบราณมาน่ะมาตั้ง
ใช่ ร้านแบบ บ้านๆสังกะสี
ใช่ บรรยากาศแบบนี้คือชอบมากค่ะ นี่
เอาแบบแบบอันใหญ่ๆมาแล้วช่วยกันกินไหม ทีเดียว
เราจะกินแบบไหน
ก็นั่นแหละ
เอาสิบก้อนเหรอ
ใช่
สิบก้อนสองร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา
เออ
สั่ง นี่เมนูอาหาร ขออนุญาตปรับราคา
ถ้างั้นก็เอาบะหมี่
เราก็จะสั่ง เป็น สิบก้อนแล้วกัน นี่มาแล้วนะคะ ถาดนี้ก็จะอยู่ที่สิบ
ร้อย
สิบก้อน
ก้อน
สองร้อยนะคะ มีเด็ก มีเด็กจิกแล้วค่ะ มีเด็กจิกแล้วค่ะ มีเด็กจิกแล้วนะ มีเด็กแอบกินแล้ว
โอ้โหเหลือ
เยอะมากเลยนะ นี่นะ สิบก้อนวัดตักเลยค่ะ มีผู้ตัก จะมืดนิดนึง หน้าดำ หน้าหมองคล้ำ โดนของเปล่าเราอะ
ไม่สบาย
หน้าของโดนของเรา
ป่วย
เปื่อยใช่ไหมคะ ตักให้เด็กน้อยก่อน สองร้อยนี่คุ้มมากนะคะ ว่าเพราะว่าพ่อบ้านบ้านนี้กินเยอะมาก อาจจะเรียกว่าไม่ได้กินนะ
คือหากินมานานแล้ววะที่สงขลา
อืม เราหาร้านไม่เจอ
ใช่
เยอะมาก อืม เดี๋ยวขอตักก่อนนะ แป๊บนึง อือหือ อันนี้ก็คือจะได้ เหมือนป๊าป๊าถ่ายทอด เหมือนเขาเรียกไงนะ
พันธุกรรม
พันธุกรรมหรือว่าทายาทอสูรเนี่ยค่ะ เรื่องกินเนี่ย ไม่แพ้เหมือนกัน
ชอบมาก
ทายาทอสูรอีก อีกคนหนึ่งที่บ้านแบบกินเยอะมาก เดี๋ยวนะ
อืม ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม อร่อยเนาะ นี่น้ำอะไรเหรอ
น้ำราดแล้วนะ
อ๋อ น้ำราดใช่ปะ
อืม
ขออภัยในความผมขาวนะคะ มันเป็นแฟชั่นนะคะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์นี่หายากนะ ใครก็ทำไม่ได้นะคะ ผมขาวเนี่ย อื้อหือ อร่อยไหมลูก ตอนนี้ก็ถึงเวลาแม่นะ อร่อย
มาดูลูกมั่งดี โอ้ยไม่มีอืมปิวไปแล้ว
เติมอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มากัน ใกล้จะจบภารกิจของเราแล้วนะคะ ไม่มีใครยอมกันเลย โอ้ก็ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดนะ มิมิยอมแพ้แล้วนะ ป๊าป๊ายังไม่ยอมนะคะ นี่ สิบก้อนสองร้อยบะหมี่จับกัง สงขลานะคะ
อ๋อโคป้าที่สองใช่ไหมของมันคือของเราใช่ไหม
ครับ ใช่ค่ะ
มันจะนานหน่อยนะ เพราะว่ามันจะเหลือแต่เนื้อมันเคี้ยวยาก
อ่ะ จะเกลี้ยงแล้วนะคะตอนนี้
ไปไม่ยอมเลย
ป๊ายังไม่ยอมแพ้นะคะ ตอนนี้ จะเคี้ยวนานหน่อยว่าคนแก่ไม่ค่อยมีฟันละ เคี้ยวนานนิดนึง <laughs> มีเด็กนั่งรออยู่ ดู ผู้สืบทายาทการกิน <laughs> อิ่มไหมลูก อิ่มไหมครับ
กินมากที่สุดในโลก
อืม อิ่มมากที่สุดในโลก ใหญ่ไหมลูกว่าเนี่ย อ่า ผู้ชนะของเรานะคะ ก็คือ ป้าป้านี่เอง เยี่ยมมาก สิบก้อนอ่ะ มีกับลูกกินไปคนละก้อนได้มั้ง <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นแบบป้ากินคนเดียวเลย มันจะมืดหน่อยนะคะ แสง คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายป๊า อิ่ม ยังไม่อิ่มเหรอ ใครรับเลี้ยงบ้างคะ เอาไปเลี้ยงด้วย ไม่เอาแล้ว กินเยอะไปนะ